ปลาย่ายอะ
ปลาได้ ปลากินปลาอยู่
ไม่ยายอยากกินปะ
อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ อร่อยมากเลย
ถามต่อกินแล้ว
ถามคุณตาก่อน คุณตาอร่อยไหม คุณตาอร่อยไหมลูก ถามคุณตาก่อนนี้
ตาอร่อยไหม ยายอร่อยไหม อร่อย
แซ่บ
แซ่บเลย
วันนี้น้องฟางมาเที่ยวที่ไหนคะลูก
หาด
หาดอะไร ถามน้องดิ เขาถามน้องดิ
หาดคำสมบูรณ์
มันอยู่จังหวัดอะไรลูก อยู่บ้านอะไรอะ ถามน้องวอนก่อนอะ
อำเภอบึงโขงหลง บึงโขงหลง
จังหวัด
บึงกาฬ
อันนี้เขาสั่งเป็นกระติกไหม
สั่งเป็นกระติกนะ ไม่ใช่กระป๋อง
เอาไปเปลี่ยน มันมีราคาหรือไม่แต่บาง
ใช่ มีอันเล็ก
เดี๋ยวลงกระติก
อยู่นี่ดูบรรยากาศดิน้องฟาง เป็นไงบ้างลูก หนูอยู่บ้านกาดเป็นไงบ้างลูก
ไม่ต้อง พี่ไม่ชอบ ถ้าจะแยกก็เอาแยกไปเลย
น้องฟาง บรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะลูก
นี่เดี๋ยววันนี้นะจะมาเล่นโซฟากับน้องๆนะคะ แล้วก็พ่อด้วยนะคะ พ่อต้องไปคุมพวกเรานะคะ
แล้วคุณตาเป็นยังไงบ้าง แซ่บบอ
ตาเป็นไงบ้าง
แซ่บ อร่อยมาก
โอ้ย
มีความสุขไหม มีความสุขไหม
สุกดิบ
มากเลย
หมายถึงหมูนะคะ ตอนนี้สุกๆดิบๆนะคะ
วันนี้ก็มาเที่ยวกับครอบครัวนะคะ มากับหลาน มากับคุณพ่อคุณแม่ แล้วมาดูโอ้บรรยากาศ อันนี้บรรยากาศบ้านเรานะคะ หาดคำสมบูรณ์ อยู่ที่บึงโขงหลง
แท็กซี่อย่างเดียว
คนก็เยอะมาก
โอ้ทำไมเราไม่สั่งแท็กซี่ให้เขา
ๆ คนเยอะมาก
เดี๋ยวไปกินหมูกระทะกับพี่บอลเขายังไม่อิ่มเลยเนี่ย ไม่ก็เผื่อไว้หน่อย
ๆ วันนี้น้องบอลก็ทานอย่างเยอะนะคะ หิวมาก
มันบอกกินได้
น้ากุ้งเป็นไงบ้าง น้ากุ้งเป็นยังไงบ้าง อัปเดตหน่อย สถานที่ท่องเที่ยว อัปเดตหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง
คนเยอะมาก
เนี่ยนายุทธเป็นไงบ้างนายุทธ นายุทธก็เป็นคนขับรถมาให้เรานะคะ ยังไม่ได้ทานอะไรเลย บอกอิ่มมาจากบ้านแล้ว
เออ ไม่ใช่ ของยังไม่มา
เออ ของสั่งเยอะแต่ว่ายังไม่มาค่ะ ตอนนี้ก็ตัดกำลังไปแล้วค่ะ ข้าวผัดจะหมดแล้ว แต่ของกินยังไม่มาอีกเพียบ
กินไปคนเดียวเลยค่ะเนี่ย อันนี้คือจานที่สอง
เดี๋ยวมาอัปเดตคลิปต่อไปนะคะ มาดูน้องฟางจะเล่นเครื่องเล่นอะไรบ้าง อ่ะ บ๊ายบายก่อนลูก บ๊ายบาย
ห่วงยาง
ไม่เอา
กับเป็ดนะคะ
โอ้ยอ่อนเกินค่ะ
ทำไมหรอทำไมพี่เล่นไม่ได้